ชาวราศีสิงห์ฮะดวงการเงินครับในช่วงเดือนกุมภานะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องดีๆอะไรได้บ้างนะครับเรื่องแรกครับต้องบอกว่าคนราศีสิงห์นะฮะดวงการเงินครับ ช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับมากเป็นพิเศษนะครับช่วงเดือนกุมภานะครับ แต่มันมีให้หมุนนะครับมีข้อดีคือมันหมุนทันเพียงแต่ว่าให้รู้ก่อนล่วงหน้านะครับเอาเรื่องแรกเอาเรื่องแบบ ยากๆนิดนึงนะครับคือมันมีรายจ่าย คนในครอบครัว ซื้อของเข้าบ้านซื้อของให้คนในครอบครัวหรือว่ามีเรื่องของ ของใช้นะครับในบ้านเราเสียมันพังนะครับมันแตกมันร้าวมันช็อตมันต้องซ่อมมันต้องซื้อใหม่นะครับฉะนั้น ประการแรกครับคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวครับ มามากกว่าปกตินะครับ ข้อดีครับในช่วงขวบเดือนกุมภานะครับคือ การคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงขวบเดือนที่เด่นเรื่องปากนะอันนี้เด่นเลยนะครับ พูดคุยคนเชื่อถือโน้มน้าวใจคนได้ ขายงานสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคน ให้นะครับเงินบางส่วนกับเราด้วยนะครับคือมันมีรายรับมากกว่าปกตินะครับสมมติว่าคุณ ค้าขายโอเคขายดีขึ้นนะครับมีกระแสงานเงินหมุนเวียนนะครับมากยิ่งขึ้น ถ้าใครไม่ได้ค้าขายนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของแฟนเราครับช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายยกตัวอย่างนะครับหรือว่ามีช่องทางการเงินทางอื่นนะครับที่นอกเหนือจากเงินปกตินะครับนั้นมันก็มีข่าวดีนะครับในเรื่องของเงินพิเศษ และมีโอกาสได้เขาเรียกว่าเงินฟลุกๆนะครับเออนี่น่าสนใจ เงินฟลุกๆครับยกตัวอย่างครับสมมุติว่า เราทำงานครับแล้วก็ อยู่ๆก็มีคนชวนนะครับ ให้ทำงานเสริมเอาหรือเปล่านะสมมติว่าถ้ามีแบบนี้เราก็รับไว้นะครับหรืออย่างหนึ่งคือ บางทีถ้ามองถึงเรื่องของการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะมีเงินพิเศษเข้ามานะครับแปลว่า เงินหลักก็คือเงินเดือนนะครับก็ได้ แล้วก็มีเงินพิเศษนอกเหนือจากเงินเดือนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ หรือรับจ้างทั่วไปครับ มันจะมีลูกค้านะครับ หรือมีคนจ้างงานนะครับในช่วงขวบเดือนกุมภามากกว่าปกตินี่มันเลยทำให้เรารอดพ้นวิกฤตได้นะครับถ้าใครที่ช่วงเดือนกุมภาห่วงว่า เออเราจะมี เงินใช้หนี้สินหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะต้องการซื้อของสำคัญเนี่ย มันจะมีเงินหมุนเวียนหลายทางหรือเปล่าก็ให้ความสบายใจได้ว่าเงินหมุนเวียนหลายทางนะครับค้าขาย ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆครับได้มาค่อนข้างยากนิดนึงครับคือคุณจะเจอลูกค้า ที่ต่อรองแบบโอ้โห ต่อหนักนะครับแล้วก็เจอ หลายท่านด้วยนะครับก็คือเข้ามาทำให้ เราอาจจะเหนื่อยใจหน่อยนะครับในการที่จะต้องต่อรองกลับคืนนะครับมีโชคกุ๊กฟลุกนะครับ มันก็ดีหน่อยครับคำว่าโชคฟลุกอาจจะเป็นเรื่องการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลือนะครับเรื่องของเงินทองบางส่วนให้ บางทีนะครับต้องบอกว่ามันมีกำไรแบบพิเศษครับถ้าใครที่ค้าขายเขากำไรพิเศษก็คืออยู่ๆมีออเดอร์นะครับพิเศษเข้ามานะครับมันเลยทำให้เราเออชื่นใจนะแปลว่าเออใครที่ค้าขายนะฮะหรือว่าใครที่ทำมาค้าทำธุรกิจนะครับมันจะมีตัวเลขออเดอร์ที่แบบเซอร์ไพรส์นะครับในช่วงของเดือนนี้เซอร์ไพรส์ด้านดีนะโอเคนะครับแล้วก็สิ่งที่เด่นอีกอย่างครับเรื่องของเงินทองนะครับ มันมีการซื้อของที่เราอยากได้มานานนะครับนี่ดาวการเงินของคนราศีสิงห์คือดาวพุธนะฮะดาวพุธโคจรอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะฮะเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุนะครับนี่ก็เรียกว่าพอโอกาสจังหวะดาวมันมานะครับมันมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษนะครับนี่แล้วก็มีโอกาสที่ได้รายรับที่เราคาดไม่ถึงนะฮะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินที่เราไม่คิดว่าจะได้นะครับมันมีความฟลุกนะครับเกิดขึ้นแปลว่าถ้าสมมติคุณแบบ ลุ้นเงินนะครับบางสิ่งบางอย่างหรือบางตัวเออมีลุ้นนะถ้าสมมติว่าคุณแบบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรยกตัวอย่างนะครับมันก็มีลุ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ มันไม่ใช่เงินมาเป็นก้อนใหญ่ เงินมาเรียกว่ากระปิดกระปอยแต่ว่ามันต้องได้แสดงว่าถ้ามองในเรื่องของการเงินครับมันมีโอกาส ได้ช่องทางการเงินหรือเส้นทางการเงินหลากหลายทางเพิ่มมากขึ้น หรือถ้ามีช่องทางการเงินทางใดทางหนึ่งแต่ว่าจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีคนมอบของขวัญของพิเศษนะครับนี่ไม่ใช่ว่าแค่เงินอย่างเดียวนะครับบางทีคุณจะมีของขวัญรางวัลหรือมีคนมอบของพิเศษอะไรบางอย่างให้นะครับ นี่คือจังหวะที่เด่นเรื่องของเงินทองและทรัพย์สินนะครับประการต่อมาครับมันมีค่าใช้จ่ายอย่างฮะมีดวงไปเที่ยวนะครับนี่คุณเตรียมการได้นะครับ มุมดาวของการเดินทางไกลหรือไปในที่ที่เราอยากไปไปกับคนที่รักไปกับครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีรายจ่ายนะครับในส่วนนี้เพิ่มเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาเป็นพิเศษนะครับก็คือ จะได้ไปในเส้นทางที่ มากกว่าปกตินะครับถ้าเดือนทั่วๆไปนะครับการไปวันหยุดไปคือปกติ แต่เดือนกุมภาคุณอาจจะมีโปรแกรมพิเศษนะฮะเพราะนั้นก็มีรายจ่ายส่วนนี้แต่มันก็หมุนเงินได้ทันนะครับ แล้วก็ได้ซื้อของที่ถูกใจให้กับคนที่คุณรัก อันนี้ดีนะครับก็คือถ้าสมมติว่าคุณ อยากซื้อให้กับแฟนอยากซื้อให้กับลูกอยากซื้อให้กับบุพการีหรือ อยากซื้อของพิเศษอะไรบางอย่างนะครับให้กับตัวเองนะครับก็จะสำเร็จนะฮะ นั่นแสดงว่าคนราศีสิงห์นะครับดวงการเงินในรอดพ้นวิกฤตแน่นอน ดวงการเงินมีโอกาสได้เงินพิเศษแน่นอนดวงการเงินถ้ามีปัญหาเรื่องของหนี้สินเรื่องต่างๆนานาก็จะแก้ปัญหาได้แน่นอนแล้วก็มีรายรับช่องทางใหม่ๆหรือช่องทางพิเศษ ที่นอกเหนือจากเงินเดือนเข้ามาแน่นอนนะครับแต่รายจ่ายมันเยอะนะอย่างที่บอกเขาว่า ท่องเที่ยวครอบครัว เข้าของเครื่องใช้บางอย่างเสียหรือพัง เรื่องของการเข้าสังคมนะฮะอาจจะต้องเดินทางนัดพบเรียกว่านัดพบเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับเอองานงานเลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ เรียกว่าได้ เรียกว่างานสังคมนะฮะบางทีวันพิเศษของเพื่อนของลูกเพื่อนของอะไรกันเนี่ยคือวันบวชวัน ขึ้นบ้านใหม่ครับมันก็ต้องไปช่วยนะครับเนี่ยฮะมันก็จะมีรายจ่ายจุกจิกช่วงนี้เยอะนะครับคุณจะออกงานเยอะครับในช่วงเดือนกุมภาแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าเงินหมุนทันแก้ปัญหาการเงินได้ก็ชื่นใจเนาะโอเคครับโชคดีครับมีความสุขถือว่ารอดปลอดภัยนะคุณหยุดรายจ่ายบางเรื่องที่เราอยากจะซื้อหรือเบรกได้เนี่ยมันจะมีเงินเหลือนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ